ดูสิ ดึกป่านนี้ยังไม่นอนอีก เล่นทั้งคอมพิวเตอร์ยังไม่พอ แถมยังเปิดทีวีทิ้งไว้ด้วย นี่แหละเป็นสาเหตุที่ผมต้องมาที่นี่ไง เพราะน้องพลอยใช้ไฟอย่างทิ้งๆขว้างๆไงล่ะ
หนูใช้ไฟฟ้าทิ้งขว้างยังไงอะคะไม่เข้าใจ
ถ้าน้องพลอยจำไม่ได้แล้วก็ลองนึกดูสิ ดูสิ จะเล่นตุ๊กตาก็ยังเปิดทั้งทีวีทั้งคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้ และนี่อีก จะออกจากห้องก็ไม่ยอมปิดไฟ เห็นไหม ไง นึกออกหรือยัง ถ้าหนูพลอยรู้จักใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด น้องพลอยก็จะมีไฟฟ้าใช้ไปอีกนานเลยล่ะ
อย่างนั้นเหรอ
จ้า ถ้าเราไม่ใช้มันอย่างทิ้งๆขว้างๆนะ น้องพลอยเข้าใจแล้วล่ะสิ
ค่ะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
งั้นก็เข้านอนนะ จะได้ไม่นอนตื่นสาย ราตรีสวัสดิ์จ้ะน้องพลอย
ราตรีสวัสดิ์ค่ะมิสเตอร์อี
ถ้าน้องๆอยากมีไฟฟ้าใช้นานๆ อย่าลืมช่วยกันประหยัดพลังงานนะครับ บ๊ายบาย